สวัสดีครับ ผมมานพ Product Genius Nissan BTA Auto D Auto Group วารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตู Black Edition นะครับ สีเทานมเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ของ Black Edition นะครับ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 884,000 บาทนะครับ เดี๋ยว เราไปดูรถกันเลยนะครับ มาดูครับ ในการดีไซน์ออกแบบนะครับ ไฟหน้าก็คือจะเป็นแบบ LED 4 ดวงนะครับ มีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนคิ้วด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ มาดูส่วนในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบ interlock นะครับ มีตัวหนังสือคำว่านาวาร่าอยู่ด้านหน้านะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นแบบ interlock ตัวนี้จะมีกล้อง ARA View Monitor รอบคันนะครับ ตัวนี้กล้องจะอยู่ใต้โลโก้นี้นะครับสำหรับกล้องด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กจะเป็นสีดำ ขอบ 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ ทั้งคิ้วด้านข้างก็ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนกระจก มองข้างนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ เป็นคนละสีกับตัวรถ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้าง นะครับ เป็น LED นะครับ ตัวนี้จะมีกล้อง ARA View Monitor รอบคันเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของบันไดข้าง บันไดข้างก็จะเป็นสีดำคนละสีกับตัวรถ มือเปิดประตูตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ย เป็นลาย Black Edition ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย สีดำตัดสีเทานะครับ ตัวนี้ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟท้ายกันนะครับ ตัวนี้ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับ Signature นะครับ ตัวนี้ ดูทำให้ดูดุดันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ย แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหลัง จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นกันชนแบบ 2 ชั้นนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่น E นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องผู้ขับขี่กันนะครับ เดี๋ยวมาดูรถกันเลย นะครับ ภายใน นะครับ ตัวนี้กุญแจจะเป็นกุญแจแบบอัจฉริยะนะครับเนี่ย ตัวนี้ มาดูภายในกันเลยนะครับ การดีไซน์ออกแบบแผงประตูด้านข้างก็บุด้วยวัสดุนุ่มสีดำนะครับ กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ มีช่องใส่เอกสารด้านข้างใส่แก้วน้ำด้านข้างได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยว ครับในส่วนของภายในนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ มีปุ่มปรับเครื่องเสียง ด้านซ้ายนะครับ ปรับเปลี่ยนเพลงแล้วก็ฝั่งด้านขวาก็คือ เป็น ปุ่ม cruise control สามารถล็อกความเร็วนะครับตัวนี้แล้วก็มี ปุ่มกดรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยปรับขึ้นลงได้นะครับ หน้าจอด้านแสดงผลจะเป็นแบบ TFT ขนาด 7 นิ้วเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ เนี่ยจะเป็นหน้าจอแสดงผล LED นะครับขนาด 7 นิ้วแล้วมีเข็มวัดรอบแล้วก็เข็มเรือนไมล์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ในส่วนหน้าจอของเครื่องเสียงนะครับก็เป็นคือหน้าจอ Nissan Connect ขนาดทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้นะครับตัวนี้เราเปิดเนี่ยครับ เราเปิด มองกล้องรอบคันได้ด้วยนะครับตัวนี้ ในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแยกซ้ายขวานะครับแอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับแยกซ้ายขวา ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ตัวนี้ 18 ถึง 32 องศานะครับตัวนี้ ในส่วนของแอร์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเปิดปิดได้นะครับแล้วปุ่มตัวนี้ไฟ 12 โวลต์ charger ไฟ 12 โวลต์นะครับ power charger แล้วก็ตัวนี้เป็น ช่องเสียบ USB นะครับสามารถเสียบ plug-in ได้นะครับตัวนี้ ในเกียร์เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ6 speed นะครับสมมุติเราเข้าเกียร์ถอย กล้องก็จะขึ้นรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่อง ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีที่พักแขน ที่พักแขนก็จะมีช่องUSB แล้วก็มีช่อง power charger ไฟ 12 โวลต์มีชาร์จเร็วแบบ Type C ด้วยนะครับตัวนี้กระจกมองหลังก็คือเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้จะมีช่องใส่แว่นตานะครับตัวนี้ ที่บังแดดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็น 2.3 เทอร์โบนะครับ แรงม้าจะอยู่ 163 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่403 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้ ข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คืออัตราเร่งดีการออกตัวดีและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตัวนี้เติมน้ำมันดีเซลรองรับถึง B20 นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้ากันนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้าก็คือแผงประตูด้านข้างบุด้วยวัสดุนุ่มนะครับสีดำนะครับมีช่องใส่ ของด้านข้างมีช่องใส่ขวดน้ำด้วยนะครับตัวนี้การขึ้นลงสะดวกนะครับตัวนี้เนี่ย เข้าออก ได้ สะดวกนะครับมีที่จับยึดขึ้นลง2ที่นะครับตัวนี้แอร์ก็คือหมุนได้360องศานะครับมีช่องใส่เอกสารด้านหน้านะครับตัวนี้ กระจก บังแดดนะครับมีกระจกแต่งหน้าด้วยนะครับมีไฟให้ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับแผงประตูด้านข้างก็บุด้วยวัสดุนุ่มเหมือนกันนะครับมีช่องใส่ขวดน้ำแก้วน้ำเพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับการขึ้นลง ก็สะดวกนะครับตัวนี้กว้างขวาง นั่งได้สบายนะครับตัวนี้ เนี่ยที่จับยึด มีเข็มขัดนิรภัย3จุดสามารถนั่งได้3คนนะครับตัวนี้ในส่วนของแอร์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้แอร์ด้านหลังก็ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับตัวนี้มีช่องชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของกระบะท้ายด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ลืมบอกไปก็คือจะเป็นถังน้ำมัน เติมน้ำมันดีเซล เติม B7 B10 B20 ได้นะครับตัวนี้รองรับได้ถึง B20 นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูใน กระบะท้ายด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะมีกล้อง Around View Monitor รอบคันด้วยนะครับ กระบะท้ายสามารถล็อกได้นะครับ เวลาเปิดกระบะท้ายสามารถผ่อนแรงนะครับเวลายกเนี่ยเห็นไหมครับ ยกแค่นิ้วเดียวก็ขึ้นได้สบายนะครับผ่อนแรงนะครับกระบะท้ายจะลึกนะครับสามารถบรรทุกของได้เยอะนะครับ ในส่วนของนาวาร่ารุ่นนี้นะครับตัว4ประตูนะครับ ครับในส่วนของรายละเอียดของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจรุ่นนี้ก็คือราคา 884,000 บาทนะครับเป็นรุ่น Black Edition 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ 22,900 บาทนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อผมมานพได้ที่ 081-792-4018 นะครับหรือดูในรีวิวในช่องมานพนิสสันก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ